สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงมหาอำนาจในยุโรปแล้วนะครับ ส่วนมากคนจะนึกถึงอังกฤษกับฝรั่งเศสซะเป็นส่วนมาก ในแง่ทางการทหารแล้วความจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าพูดเรื่องเศรษฐกิจอันดับหนึ่งในยุโรปคือเยอรมัน ซึ่งใหญ่กว่าอันดับสองอังกฤษและอันดับสามอย่างฝรั่งเศสนี่เยอะมากนะครับ ถ้าเยอรมันมีเงิน หนึ่งพัน บาท อังกฤษก็จะมีแค่ สี่ร้อย ฝรั่งเศสมี สามร้อย บาทนะครับ กลับกันทางทหารถ้าอังกฤษกับฝรั่งเศสมียศเป็นพลเอก เยอรมันก็เป็นได้แค่พันตรีเท่านั้น กองทัพเยอรมันนี่เล็กกว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะเงื่อนไขที่เป็นผลมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ถึงอย่างไรเยอรมันก็มีอุตสาหกรรมอาวุธที่มีชื่อเสียงนะครับ ทั้ง เอช เค รถถัง Leopard เรือดำน้ำ ส่วนเครื่องบินนี่เยอรมันเข้าร่วมพัฒนากับกลุ่มยุโรป เรื่องนี้น่าสนใจมากว่าทำไมเยอรมันเนี่ยไม่ผลิตเอง อาจจะติดเงื่อนไขบางเรื่องนะครับ ทั้งที่ศักยภาพนี่ไม่น่าจะเกินความสามารถของเยอรมัน ทั้งเงินทุนและก็เทคโนโลยีด้วย จากการเข้าร่วมพัฒนาเครื่องบินกับกลุ่มยุโรปนะครับ ทำให้เยอรมันเนี่ยได้ panavia tornado กับ eurofighter typhoon มาเป็นเขี้ยวเล็บของ lufwaffe หรือว่ากองทัพอากาศของเยอรมันนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ทั้งทอร์นาโดและก็ typhoon จากเขี้ยวเล็บของเยอรมันเนี่ยตอนนี้กลายมาเป็นฟันคุดแล้วก็เล็บขบของเยอรมันไปซะแล้ว การสร้างนักบินหนึ่งคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หลายประเทศมีปัญหาขาดแคลนนักบิน แต่ว่าเยอรมันนักบินทยอยลาออกนะครับ และกองทัพอากาศของเยอรมันก็เหมือนอินทรีพิการไปแล้วในตอนนี้ lufwaffe ไม่มีเครื่องบินให้นักบินบิน นั่นคือปัญหาใหญ่ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ครึ่งหนึ่งของนักบินเยอรมันไม่สามารถทำชั่วโมงบินได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมงบินต่อปี อันนี้เป็นไปตามมาตรฐานของนาโต้นะครับ ปัญหาก็มาจากเครื่องบินของเยอรมันไม่พร้อมบิน แล้วก็มีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุง อันนี้ตามรายงานของ Daily Telegraph ของอังกฤษนะครับ และเรื่องนี้มีการรายงานไปยังรัฐสภาของเยอรมัน เยอรมันยอมรับว่ากองทัพอากาศของเยอรมันนี่อยู่ในจุดตกต่ำมากนะครับ เครื่องบินส่วนมากไม่สามารถขึ้นบินได้ เนื่องจากขาดแคลนอะไหล่ในการซ่อมบำรุง หรือไม่ก็อยู่ระหว่างการซ่อม จากกองทัพอากาศที่เกรียงไกรในอดีตเนี่ย ตอนนี้เยอรมันแทบไม่เหลือสภาพแล้วนะครับ จากเสือกลายเป็นลูกแมว เนื่องจากมีการลดงบประมาณลงไปแล้วมันส่งผลต่อกองทัพ eurofighter typhoon หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลำนะครับ บินได้ สิบ ลำ ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ eurofighter typhoon นี่พร้อมบิน สามสิบเก้า ลำ อันนี้เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนที่มีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลำ เยอรมันมีทอร์นาโด เก้าสิบสาม ลำนะครับ พร้อมใช้งานแค่ ยี่สิบหก ลำเท่านั้น ทำให้นักบินนี้ไม่พอใจ ตัดสินใจลาออกไป เนื่องจากไม่สามารถขึ้นบินได้ มีนักบินลาออกไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด คน ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่ามากสำหรับกองทัพ กองทัพของเยอรมันอ่อนแอลงไปเป็นอย่างมาก นับจากสหภาพโซเวียตล่มสลายลงไป งบประมาณทางการทหารของเยอรมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป้าหมายของนาโต้เนี่ยอยู่ที่ สอง เปอร์เซ็นต์ นอกจากเครื่องบินแล้วนะครับเรือดำน้ำเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินขนส่งก็ไม่ค่อยพร้อมในการใช้งานเท่าไหร่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมีการวิจัยว่าเยอรมันเนี่ยต้องใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนนะครับในการส่งกำลังพลเข้าพื้นที่แล้วก็ส่งไปได้แค่หนึ่งชุดเท่านั้นหมายความว่าด้อยประสิทธิภาพมากส่วนกำลังทางอากาศถ้าขาดเยอรมันไปเนี่ยกำลังของนาโต้จะอ่อนแอลงไปด้วยนะครับปกตินักบินตะวันตกจะมีชั่วโมงบินสูงกว่านักบินจากรัสเซียอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้นักบินเยอรมันมีชั่วโมงบินน้อยกว่ารัสเซียซะอีกที่ผ่านมานะครับชั่วโมงบินของนักบินนี่มีผลอย่างมากในชัยชนะทางอากาศถ้าเกิดการเผชิญหน้าขึ้นเยอรมันนี่จะเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะครับเพราะชั่วโมงบินของนักบินนี่น้อยนี่คือความกังวลของนาโต้ กองทัพอากาศของเยอรมันจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเยอรมันมีการสั่งซื้อ Eurofighter Typhoon เพิ่มรวมถึง เอฟ เอส แปด Super Hornet แต่ก็ไม่เร็วมากในการส่งมอบเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าเยอรมันคงต้องรับกรรมกับ Typhoon ต่อไปแต่ว่าเยอรมันต้องรักษาตำแหน่งงานในประเทศในการผลิต Typhoon เอาไว้นั่นคือเหตุผลแล้วครับความหวังของเยอรมันอยู่ที่เครื่องบินยุคที่หกนะครับที่ร่วมพัฒนากับฝรั่งเศสมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนจากอินทรีเหล็กกลายเป็นอินทรีป่วยเยอรมันต้องรักษาการพยุงอาการเอาไว้แล้วครับไม่ให้ป่วยไปมากกว่านี้ที่สำคัญเนี่ยไม่ให้ขนร่วงด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจากอินทรีจะกลายเป็นอีแร้งไป